ฝนตกมาหลายวันนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ลงจากบ้าน วันนี้เราจะพาไปเก็บมะม่วงนะคะ ได้ข่าวว่ามะม่วงมันสุกนะคะ สุกคาต้นนะคะ เราก็เลยจะไปเก็บ แต่ตอนนี้เราก็จะพาดูผลไม้ในหน้าฝนนะคะ หน้าฝนว่ามันมีอะไรบ้างนี่น้อยนา เป็นน้อยนาบังคับนอกฤดูของเรานี่ค่ะ อันนี้เก็บได้ยังเนี่ย แก่แล้วเนาะ
ไม่รู้
แก่แล้วนะเนี่ย
ดูหน้านี้มันดูมันไม่ค่อยโตหรอก
เก็บเลยละมั้งก็เก็บไปอ่ะ
เก็บเลย
มันเป็นน้อยนาฤดูฝนนี่ทุกคนเป็นการบังคับออกนอกฤดู นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บอีกนะ อันนี้ได้ไหมเนี่ย เก็บไปลูกมันใหญ่แล้วเนี่ย
เก็บเลย อย่างนั้นด้วย
เดี๋ยวนะ มันไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าอะไร มันเจอฝนกระหน่ำ <laughs> เจอฝนถล่มทลายทั้ง คืนทั้งวันนี่ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันเนี้ยใช่มันไหมเนี่ย แก่ไหม
แก่
หรือแก่แต่เรา <laughs> เราแก่เจ้าของแก่เอาแก่เอาไอ้ผลไม้ไม่ค่อยจะแก่ อันนี้ทับทิมพันธุ์อะไรนะทับทิมเนี่ย
พัน
พันธุ์อะไร
เจ้าพระยาแดงเจ้าพระยา
แดงเจ้าพระยา แต่มัน ไหนว่ามันออกลูกหนึ่งลูกแล้วเนี่ย อยากพามาดูลูกมันนะแต่มันโตเร็วอ่ะ ช่วงที่มันโตมันโตเร็วมากๆเลยค่ะ ทุกคน นี่เพิ่งออกได้ลูกหนึ่งนะคะ ยังไม่แดงหรอกนะ ยังไม่แดง เพิ่งออกนะคะ เพิ่งออก เดี๋ยวจะเก็บน้อยนาอีกก่อนนะอุ้ย เนี่ยต้นนี้ก็เพิ่งออกลูกครั้งแรกนะเนี่ย
อันนี้พันธุ์อะไรนะ
พัน
อันนี้หนั
หนัง
งเกษตรนะ
อันนั้นหนังเกษตรมันยังไม่โต
ดู ลูกมันสวยนะ
ลูกมันจริงๆลูกจะโตมากต้นนี้พันธุ์นี้ลูกโตมากแต่ว่า
ดูลูกมันไม่เหมือนกันนะ
เผอิญมันออกหน้าฝนโอ้อันนี้สวยแล้วนี่เก็บเลยเนาะ
น่าจะยัง
เฮ้ยแก่แล้ว นี่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ตามันใหญ่ๆนะ
ตามันใหญ่แต่ว่าไม่ตามันไม่ดี
แต่เห็นว่ามันแก่แล้ว นี่
สองอันน่าจะ
นู้เสียดายเนาะ
แก่แล้วแก่แล้วเก็บเลยสอง
เสียดายจังมันเป็นหน้าฝนเนาะมันไม่ค่อย ลูกไม่ค่อย นี่เอาทั้งพวงเลยเนาะ
เดี๋ยวดู
นี่เอาทั้งพวงเลยวันก่อนเก็บไปลูกหนึ่งก็โอเคเนี่ย เป็นมะม่วงอะไรนะ โชคอนันต์เนาะโชคอนันต์มะม่วงสามฤดู นะมันก็ออกได้กินตลอดเลยเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวเอาทีละลูกนี่ ทีละลูกไป เฮ้ย แมวยุงกัดกูเป็นไข้ชิกุนนะตายแน่แน่ เจ้ยกันนุ้ย
มัน สุกแล้ว
โดน นี่เจาะแล้วเนี่ย เก็บฝรั่งไว้ดู
ลูกนึงนะเก็บไปสอง เจอทีนึง
ก็เก็บกินทุกวันเนาะวันละลูกสองลูก นะเพิ่งปลูกได้ยังไม่ถึงปีเนาะ นี่
อันนี้นะ โอ้ยลูกใหญ่นะหักแล้ว
ไหน
นี่
มันก็ยังไม่แก่จัดเท่าไหร่อ่ะแต่ว่ามันก็พอกินอยู่
ประมาณเขาบอกว่าประมาณ 60% ขึ้นไป
นี่
ประมาณ 60% ขึ้นไปเก็บได้ น่าจะได้แล้วมั้ง
นี่
ได้แล้ว
ได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้เนาะ
แต่ว่าลูกมันสองลูกมันก็เลยไม่สวย มันสองลูกมันก็เลย
นี่ อันนี้เราก็เพิ่งมามัดไป เราต้องมัดน่ะถ้าไม่มัดก็มันก็จะ แมลงวันทองมันจะมาเจาะ
แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่
แต่งกิ่งแล้วก็ริบใบออกให้หมด
อันนี้เร่งให้มันออก
เนี่ย
กำลังออกเร่ง
เห็นไหม นี่ออกแล้วเนี่ย เนี่ยออกแล้วอุ้ยอันนี้ออกหลายลูกนี่ เริ่มใหญ่นี่ เนี่ยมันออกเนี่ยคือวิธีบังคับให้มันออกนอกฤดู ก็คือ แต่งกิ่งแล้วก็เอาใบออกให้เหลือแต่ก้าน แล้วมันก็จะ มีใบขึ้นใหม่ใบที่ขึ้นใหม่มันจะมาพร้อมดอก ปลอดสาร เลยไม่มี
อันนี้
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าผลไม้ในสวนบ้านสวนของเรานี่มะม่วงนะคะ มะม่วงที่เราเก็บมานะคะโชคอนันต์นะคะ2 ลูกแล้วก็ฝรั่งอีก2 ลูก มากินกันค่ะทุกคนมากินกันแล้ว
ไม่ว่าวันไหนๆเทศกาลอะไร
กินเลยกินเลยกินเลยอาจารย์เชิญค่ะ นี
แม่
่ อ้าว
กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช
อร่อย
ชวนประชาชนผู้ประกันตนมาตรา
เปรี้ยว
40 ทางเลือกหนึ่งสมัครสมาชิกกอช
อืม
เพื่ออนาคต
อร่อยเลย
อายุ
เชิญค่ะอ่ะ
15-60 ปีหรือผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกหนึ่งสมัครออมเงินกับกอช
มันก็ใบเตย
เพียงออมเงินขั้นต่ำ 50 บาท
มาทำ
สูงสุด
ดอก
12,200 บาทต่อปี จะได้รับเงินสมทบสูงสุด 100% ไม่เกิน 1,200 บาทต่อปี
กุหลาบ แต่ใบมันยังกรอบอยู่
ผู้สนใจสมัครสมาชิกที่แอปพลิเคชันกอช หรือหน่วยรับสมาชิกใกล้บ้านท่าน เช่น ที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ สำนักงานคลังจังหวัด สถาบันการเงินชุมชน ตัวแทนกอช ประจำหมู่บ้าน
จะแล้วค่ะจะแล้ว
และการระบาดของโรคโควิด -19
รุนแรงลุกลามไปทั่วทุกภูมิภาคของไทย ติดเชื้อได้ง่ายใกล้ตัวเรามาก
อ่ะพอแล้วจ้านั่งกินก่อนจ้าพอแล้ว
แค่หายใจได้รับละอองเชื้อโรคที่มาจากการไอ จาม หรือแค่พูดคุยกับผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ก็ติดแล้ว ไม่ต้องตกใจ เราสามารถป้องกันตัวเองจากเชื้อโควิด -19 ทำได้ง่ายๆ แค่หมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธีสวมหน้ากากอนามัย
หวาน